สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ แอดมินเอาใจวัยรุ่น Club Style นะคะ คันนี้เป็น DYNA Street Bob ค่ะ รถปี สองพันสิบห้า ค่ะ เครื่องยนต์ Twin Cam เก้าสิบหก Cubic นะคะ คันนี้เป็นสเปค ห้า HD รถศูนย์ไทยค่ะสำหรับเลขไมล์นะคะ คันนี้อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันหกร้อย กิโลเมตรค่ะ สาย Club Style ห้ามพลาดเลยค่ะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะเป็น DYNA Street Bob รถปี สองพันสิบห้า เครื่อง Twin Cam เก้าสิบหก Cubic หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ ซีซีค่ะ คันนี้เป็นรถศูนย์ไทยนะคะ ก็จะมีสติกเกอร์ติดค่ะ Import by Harley Davidson Thailand นะคะ สำหรับของแต่งค่ะ คันนี้แต่ง Club Style จุกๆเลยค่ะ มาพร้อมกับท่อ สองออกหนึ่ง Club Style นะคะ กรอง RSD ค่ะ จูนกล่อง Screamin Eagle นะคะ ชุดโม่งเป็นของ Somsong นะคะ ลูกค้า แล้วก็คันนี้เนี่ยมีชุดเครื่องเสียงบลูทูธนะคะ ก็คือสามารถต่อบลูทูธมือถือได้เลย แล้วก็ชุดลำโพงของ Bose นะคะ นี้ค่ะ โห ลำโพงเหมือนในรถยุโรปเลยนะคะ ตุ๊กตาบวกกับแฮนด์ FM สูง สิบสอง นิ้วนะคะ ปลอกแฮนด์เป็นของ Avon ค่ะ กระจกเป็นกระจกพร้อมไฟเลี้ยวของ HD นะคะ โช้คหลังค่ะ โช้คหลังเป็นโช้คซับแท้ง Legend ค่ะ เจ้าของเดิมเคลมว่านุ่มเหมือนขี่เมฆเลยนะคะ แล้วก็โช้คหน้าเป็นโช้คหน้า HD ค่ะ พร้อมกับปั๊มเบรกของ Touring นะคะ ก็คือเบรกอยู่แน่นอนนะคะ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนค่ะ แคชบาร์ตัวรถนะคะเป็นของ Club Style นะคะ อกล่าง Club Style นะคะ พักเท้าคนขับค่ะ พักเท้าคนซ้อนนะคะ เป็นของ Austy ค่ะ เบาะเป็นเบาะ Club Style ของ Somsong นะคะ ฝาถังน้ำมันของ HD ค่ะ ไปดูด้านหน้ากันค่ะ สำหรับไฟหน้าก็เปลี่ยนมานะคะ เป็นไฟหน้ารุ่นแบบยอดนิยมเลย เป็นไฟหน้า เป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะคะ ลูกค้าสีเหลืองแบบนี้เลยค่ะ เท่ๆเลยนะคะ สาย Club Style ต้องชอบมากคันนี้แต่งมาจุกๆค่ะ แล้วก็คันนี้มีชุดโซ่สเตอร์ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะคะ ลูกค้า ตอนนั้นก็ Street Bob ก็ยังอยู่ในตระกูล Dyna นะคะ เปิดเพลงฟังได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ได้ไปก็คือไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือเสียงเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ก็คือแอดมินต่อบลูทูธกับมือถือไว้นะคะ ก็คือเปิดเพลงฟังได้เลยค่ะ สำหรับราคาค่าตัวของน้อง DYNA Street Bob ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะคะ เดี๋ยวแอดมินมาลงราคาตารางการดาวน์การผ่อนไว้ให้ ลูกค้าที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อหาแอดมินได้เลย จะโทรก็ได้หรือว่าทักไลน์ Official หาแอดมินก็ได้นะคะสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย